อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
ลือแล้วลืออีก สื่ออังกฤษเผยชีคเข้าฮุบแมนยูตุลานี้ ชีคยาซิมบิโอมัดอัลธานีจะได้ครอบครองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงกลางเดือนตุลานี้ และอาจจะมีการประกาศถึงเรื่องนี้ในเดือนกันยา ตามการเปิดเผยของเดอะซันสื่อของอังกฤษ ชีคยาซิมบิโอมัดอัลธานีนักธุรกิจของประเทศกาตาร์จะได้เทคโอเวอร์แมนยูไนเต็ดอย่างสมบูรณ์แบบในช่วงกลางเดือนตุลานี้ ตามการรายงานจากเดอะซัน ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาชีคยาซิมกับเซอร์จิมแรดคลิฟมหาเศรษฐีอังกฤษแข่งขันกันอย่างดุเดือดเพื่อจะเข้าครอบครองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ได้ หลังตระกูลเกลเซอร์ประกาศพร้อมพิจารณาขายทีมตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนปีก่อน โดยเป็นที่เชื่อกันว่าชีคยาซิมเป็นแฟนตัวยงคนหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แม้ว่ากระบวนการจะยืดเยื้อจนถึงขั้นเคยมีการตั้งข้อสงสัยแล้วว่าตระกูลเกลเซอร์สุดท้ายแล้วจะไม่ขายทีม แต่ล่าสุดเดอะซันบอกว่าชีคยาซิมจะได้เข้าฮุบแมนยูไนเต็ดและอาจมีการประกาศถึงเรื่องนี้แบบเป็นทางการอย่างเร็วที่สุดภายในเดือนกันยายนนี้ด้วย สื่อเจ้าเดิมเสริมอีกว่าดีลนี้จะทำให้ชีคยาซิมได้ถือครองหุ้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม โดยที่จริงตระกูลเกลเซอร์ยังอยากถือหุ้นบางส่วนต่อไป แต่เจ้าหน้าที่ระดับสูงของแมนยูเตือนว่าถ้าพวกเขาทำอย่างนั้นมันอาจทำให้แฟนบอลแมนยูไม่พอใจได้ เพราะเดิมทีสาวกปีศาจแดงก็ไม่ชอบตระกูลเกลเซอร์มานานแล้ว ทั้งนี้เป็นที่เชื่อกันว่าชีคยาซิมจะช่วยล้างหนี้ทั้งหมดที่ยังเหลืออยู่ของแมนยู และพวกเขาจะไม่เอาเงินปันผลของสโมสรเข้ากระเป๋าตัวเองด้วย ซึ่งต่างกับตระกูลเกลเซอร์ที่ทำอย่างนั้นตลอดช่วงที่ผ่านมา เดเคอาเคว้ง โรมาโน่ยืนยัน บาเยิร์นได้ประตูใหม่จากอิสราเอล ดาเนียลเปเล็กผู้รักษาประตูโนเนมอิสราเอลเตรียมย้ายตัวสู่บาเยิร์นมิวนิกส่งผลให้ดาวิด เดเคอายังไม่มีที่ลงอยู่เช่นเดิม ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวคนดังประทับตา Here we go ให้กับดีลของดาเนียลเปเรสผู้รักษาประตูทีมชาติอิสราเอลย้ายสู่บาเยิร์นมิวนิก ส่งผลให้จนถึงตอนนี้ดาวิด เดเคอาอดีตจอมหลืบแมนยูยังคงหาที่อยู่ไม่ได้ต่อไป บาเยิร์นเป็นอีกทีมในตลาดรอบนี้ที่ต้องการนายประตูคนใหม่ หลังจากปล่อยตัวยานซอมเมอร์ไปอินเตอร์มิลาน และมือหนึ่งอย่างมานูเอล นอยเออร์ยังต้องพักแข้งต่อไปอีกสักระยะ จากปัญหาเจ็บขาหักที่เกิดขึ้นในระหว่างซีซั่นที่แล้ว หลังเกมเปิดสนามบุนเดสลีกาเมื่อวันศุกร์ก่อน บาเยิร์นบุกถล่มเบเมน สี่ศูนย์ นั้น เป็นทางสเวนอุลไรส์ในด่านวัย สามสิบห้า ที่โอกาสลงเฝ้าเสาให้กับทีมของทอมัส ทูเคิล ส่วนตัวสำรองต้องใส่ชื่อทอมลิซี่ฮูมันดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีไปพลางๆ อย่างไรก็ตามล่าสุดโรมาโน่ยืนยันแล้วว่าบาเยิร์นกำลังจะได้นายทวารคนใหม่ ซึ่งหวยไปออกที่ชื่อลึกลับอย่างเดเนียลเปเรตในด่านโนเนมวัย ยี่สิบสาม ของมัคคัมบิลเทอาวิฟ ซึ่งย้ายมาด้วยค่าตัว ห้า ล้านยูโร พร้อมสัญญายาว ห้า ปี การตรวจร่างกายของเปเรสที่นครมิวนิกจะมีขึ้นในช่วงปลายสัปดาห์นี้ หรือหลังจากเกมอำลาของเจ้าตัว ที่จะลงเฝ้าเสาให้ต้นสังกัดพบกับเซลเย่จากสโลวีเนีย ในรอบเพย์ออฟนัดแรกของถ้วยยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกคืนวันพฤหัสนี้ การมาของเปเรสส่งผลโดยตรงกับสถานการณ์ของ เด เค อาร์ ว่าคงสามารถตัดตัวเลือกอย่างไบเยิร์นมิวนิกไปได้อีกรายแล้ว และมีโอกาสมากขึ้นที่จะไปเล่นในโปรลีกของซาอุดิอาระเบีย เมื่อบรรดาสโมสรในลีกแถวหน้ายุโรป ดูจะไม่ได้ต้องการตัวอดีตจอมหนึบแมนยูแต่อย่างใด แมนยูหนักแน่นไม่ปล่อยวารานหลังมีข่าวลือกับทีมดังซาอุ ฟาบริซิโอ โรมาโน่รายงานว่าราฟาเอล วารานไม่เคยติดต่อโดยตรงกับสโมสรในซาอุดิอาระเบีย แม้เคยมีข่าวลือระบุไว้อย่างนั้นก็ตาม วารานเป็นกำลังสำคัญของแมนยูนับตั้งแต่ย้ายมาจากเรอัลมาดริดเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยค่าตัว สี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์ เมื่อไม่กี่วันก่อนมีข่าวลือว่าสโมสรในซาอุสนใจดึงวารานไปร่วมทัพ อย่างไรก็ตามโรมาโน่ยืนยันว่าไม่เคยมีการพูดคุยแต่อย่างใด และนักเตะก็ไม่สนใจจะย้ายออกจากทีมในซัมเมอร์นี้เช่นกัน เอริก เทน ฮากยังมองวารานเป็นผู้เล่นคนสำคัญ และแมนยูก็ไม่เคยคิดปล่อยนักเตะรายนี้ด้วย แมนยูคอนเฟิร์ม เมสันเมาท์อดช่วยทีมลุยศึกพรีเมียร์ลีกสองนัดถัดไป เมสันเมาท์กองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพลาดช่วยทีมในสองนัดถัดไป หลังนักเตะ เจอการบาดเจ็บเล่นงาน จากการยืนยันเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา แมนยูแถลงยืนยันว่ากองกลางทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบสี่ ได้รับบาดเจ็บจากเกมพรีเมียร์ลีกที่แมนยูบุกไปพ่ายกับสเปอร์ สองศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา ส่งผลให้เขาต้องพักไปจนถึงช่วงพักเบรกทีมชาติเดือนหน้า สองเกมลีกที่เมาส์จะพลาดช่วยต้นสังกัด เริ่มจากเกมลีกที่แมนยูจะเปิดบ้านต้อนรับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก สิงหา และเกมออกไปเยือนอาร์เซนอลในวันเสาร์ที่ สาม กันยายนนี้ เมสันเมาท์สตาร์ทออกตัวจริงให้กับแมนยูสองนัดแรกในศึกพรีเมียร์ลีก แต่ยังไม่สามารถผลิตสกอร์หรือแอสซิสต์ให้กับทีมได้ ทั้งนี้แมนยูซื้อเมสันเมาท์มาจากเชลซีด้วยราคา ห้าสิบห้า ล้านปอนด์เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา เจอราร์ดสวนกลับสื่อผู้ดีหลังสื่อตีข่าวสนดึงกรีนวูดมาร่วมทัพ สตีเฟนเจอราร์ดนายใหญ่แห่งอัลเอติฟัตทีมในลีกซาอุออกมาสวนกลับสื่ออังกฤษหลังตีข่าวว่าสโมสรที่เขาคุมสนใจดึงเมสันกรีนวูดกองหน้าที่เพิ่งแยกทางกับแมนยูไปร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ ก่อนหน้านี้เดอะซันอ้างว่าอัลเอติฟักต้องการดึงเมสันกรีนวูดไปร่วมทีมและกำลังพิจารณาเสนอค่าเหนื่อยสิบล้านปอนด์ต่อปี ล่าสุดสตีเฟนเจอราร์ดโพสต์ข้อความลงใน ไอ จี Story ของเขาสั้นๆว่า Fake News ทั้งนี้นอกจากเอลเอติฟักแล้วยังมีโรม่าของโชเซ่ มูรินโญ่ที่ตกเป็นข่าวกับกรีนวูดเช่นกันแต่ล่าสุดรายงานจากอิตาลีระบุว่าโรมาโน่ไม่สนใจดึงกองหน้ารายนี้ไปร่วมทีม สรุปข่าวตลาดซื้อขายนักเตะ นิวคาสเซิลเปิดตัวลูวิสฮอลล์แบ็กซ้ายจากเชลซีมาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาดที่ สามสิบห้า ล้านยูโรอย่างเป็นทางการ เวสต์แฮมเปิดตัวคอสตาสมาโปรปานอสกองหลังจากสตุตการ์ดมาร่วมทีมด้วยค่าตัว ยี่สิบ ล้านยูโรบวกโบนัส ห้า ล้านยูโรโดยเซ็นสัญญายาว ห้า ปี เชลซีบรรลุข้อตกลงคว้าตัวยอสโกเพโทวิชในด่านจากนิวซีแลนด์มาร่วมทีมด้วยค่าตัว สิบหก ล้านยูโร เยเรมีโดกูเดินทางมาตรวจร่างกายกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้ว ไบรตันยื่นข้อเสนอครั้งใหม่ในการขอซื้อตัวคาร์ลอสบาเลบ้าจากลิวที่ ยี่สิบห้า ล้านยูโรบวกโบนัส ซึ่งหากไม่สำเร็จ อัลเบิร์ต ซามี่โลคองกากองกลางอาร์เซนอลจะเป็นเป้าหมายต่อไป ดาวิดวอชิงตันผ่านการตรวจร่างกายกับเชลซีแล้ว หลังจากบรรลุข้อตกลงย้ายจากซานโตสมาร่วมทีมด้วยค่าตัว สิบหก ล้านยูโร บวกโบนัสอีก สี่ ล้านยูโร เชลซีให้ความสนใจในตัวของเบรนดอน จอห์นสันกองหน้าของนอตติงแฮมฟอเรสต์แต่ยังไม่มีการยื่นข้อเสนอณปัจจุบัน อาร์เซนอลยืนยันว่าพวกเขาจะไม่ขายกาเบรียลกองหลังชาวบราซิลออกจากทีมแม้จะได้รับข้อเสนอจากทีมในซาอุดิอาระเบีย นอตติงแฮมฟอเรสต์บรรลุข้อตกลงย้ายจากเซบีย่าไปร่วมทีมนอตติงแฮมฟอเรสต์ด้วยสัญญายืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาดที่ สิบเอ็ด ล้านยูโร อัลไตมายินเดอร์มือกาวจากเฟเนบาเช่อยู่ในระหว่างการตรวจร่างกายกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังบรรลุข้อตกลงย้ายมาร่วมทีมด้วยค่าตัว ห้า ล้านยูโร ฟูแล่มถอนตัวจากดีลของคาลัมสันโอดอยตัวรุกจากเชลซีแล้ว เบรนดอนวิลเลียมจะย้ายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปร่วมทีมอิปสวิช แมนเชสเตอร์ซิตี้ล้มแผนที่จะเซ็นสัญญากับลูคัสปาเกต้าจากเวสต์แฮมแล้ว เวสต์แฮมกำลังเจรจากับเซบีย่าในการขอซื้อยูเซฟเอนเนสลีกองหน้าชาวโมร็อกโก ลูคัสปาเกต้ายังมีโอกาสย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เดือนมกราหากเจ้าตัวจัดการกับปัญหาที่เผชิญอยู่ได้ อาแจ็คปฏิเสธข้อเสนอ สี่สิบ ล้านยูโรบวกโบนัสจากเวสต์แฮมในการขอซื้อโมฮัมเหม็ดคูดูสโดยพวกเขาต้องการค่าตัวที่ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านยูโร เบเนโรซิวายืนยันต้องการอยู่ค้าแข้งให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อไป และเตรียมจะต่อสัญญากับทีม เวสต์แฮมยื่นข้อเสนอ สามสิบห้า ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อโดมินิกโซลันกี้กองหน้าของบอร์นมัธแล้ว ทีมจากซาอุดิอาระเบียปฏิเสธเซ็นสัญญากับเมสันกรีนวูดเนื่องจากเป็นห่วงภาพลักษณ์ของสโมสร บาร์เซโลนาเตรียมเปิดตัวโชคาเซโลจากแมนซิตี้มาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาด โรดิโกเดอพอลปฏิเสธจะย้ายไปค้าแข้งในซาอุดิอาระเบีย และต้องการอยู่ค้าแข้งให้กับทัพตาหมีแอตเลติโกมาดริดต่อไป ลาสพอลมาบรรลุข้อตกลงกับแมนซิตี้คว้าตัวแม็กซ์โปเรโนไปร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวแล้ว